ไม่มีความตื่นเต้นอยู่ใน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ไม่ชอบ
เมง เย้ วันนี้วันที่
แล้วมันก็รู้ตัวเอง
1 มีนาคมแล้วนะคะ
มันเหมือนรู้ตัวเองทุกอย่าง
งานวันเกิดของเพื่อนสนิทนั่นเอง Bright
แต่ว่าถามว่า
นายนอนหรือยัง หรือยังไม่นอนรอ Happy birthday
ภูมิใจอะไร
ยาม
ตั้งแต่เข้าไปในบ้าน
ก็ขอให้เมงมีความสุขมากนะครับ
ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง หล่อๆรวยๆ เป็นเด็กดีของป๊าป๊ามาม่า
คุณคือ
ก็ เป็น ลูกที่ดีของแฟนคลับ
คุณต้อง สามารถสอนคนอื่นได้
และ <laughs> แล้วก็เป็นเพื่อนรักที่ดีของ Nest นะครับ
คนอื่นได้ครับถูกต้อง
โอเค ห่างหายจาก Socialcam มานานวันนี้ก็ถือโอกาสมา Happy Birthday Happy Bright Day ย่า มา Happy Birthday เฉย ไม่มีอะไรจะให้หรอก น่าจะ ความหวังดี
อยู่คือตลก แต่ผมได้มาเรียนรู้
ความรักความห่วงใยจากเพื่อนสนิท
เขาไม่มีโอกาส
ให้เพื่อนสนิท
ที่ผมกว้างและไกลมาก
โอเค
ผมกลับไป
Happy birthday to you Happy birthday to you
รู้มากกว่า
วันนี้ตอน วันนี้สิ
คือกำไรที่ผมจะทำ
วันนี้ตอน
โอเคแป๊บหนึ่ง
เย็นเจอกันที่งาน
ครับเดี๋ยวกลับมาฟังต่อนิดนึง
สำหรับวันนี้ไปแล้ว ฝันดีนะเมง แล้วก็ ฝันดีเพื่อนๆชาว Socialcam และแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ